ครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการอัพ firmware ของApple CarPlay carlinkit นะครับ จะเป็นการสอนสองวิธีเลยพร้อมกันนะครับ คือ อัพกับหน้าจอรถนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอัพกับตัวเราเสียบกับช่องชาร์จนะครับ ช่องชาร์จ หรือว่าเราเสียบกับ ตัวอะแดปเตอร์ของ มือถือนะครับ แล้วก็เสียบกล่องนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ ง่ายๆนะครับ เรา โหลดแอปมาโหลดไอตัว firmware มานะครับไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ในอีก EP หนึ่งที่ผมสอนไว้นะครับ แล้วก็ พอเราเสียบกล่องนะครับไอตัวนี้นะครับขึ้นหน้าจอรถปกตินะครับ พอมันขึ้นหน้าจอนี้นะครับ อันนี้วิธีการอัพกับรถนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือ พอหน้าจอขึ้นนะครับ เราก็ นะครับมาเสียบ SD card นะครับ ช่องนี้นะครับ พอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ย แป๊บหนึ่ง นะครับ พอเสียบเสร็จ นะครับ มันก็จะขึ้น Copy Lock นะครับ มันก็จะขึ้น Pop up แบบนี้นะครับ พอขึ้น Pop up เสร็จปุ๊บ เรากดอัปเกรดเลยนะครับ กดอัปเกรดนะครับ มันจะบอกว่ารอ 3 ถึง 5 นาที จริงๆ มันอยู่ประมาณ 6 นาทีถึง 7 นาทีนะครับ อันเนี้ยก็คือฟังก์ชันตัวเนี้ยเรารอ พอเสร็จแล้วเรารออย่างเดียวเลยนะครับ ว่าพอมันเสร็จมันก็จะ reboot ขึ้นมานะครับแต่อีกอันนึงนะครับ ตัวนี้เราเสียบกับแท่งชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไง อีกตัวหนึ่งก็คือสมมุติถ้ามันเข้าระบบฟังก์ชันที่ว่ามันอัปเกรดแล้วนะครับ ไฟมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับ พอช่วงแรกๆ ไฟมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ ก่อนที่ เราจะเสียบ การ์ดนะครับ ไฟมันจะกระพริบแบบนี้ กระพริบช้าๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอเราเสียบการ์ดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะกระพริบแบบไหนนะครับ โอเค มาดูกันเดี๋ยวผมอัพ2อันพอดีลูกค้าสั่ง มาดูกันนะครับ ตอนแรกมันจะกระพริบอย่างนี้ ระหว่างรอ นะครับ เดี๋ยวพอสักพักมันเข้าระบบก็จะกระพริบเหมือนกับตัวที่เราอัปเกรด เหมือน กับจอรถนะครับ เดี๋ยวดู อันนี้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เห็นปะตัวที่ผมเสียบก่อน เดี๋ยวก็จะกระพริบอย่างเงี้ย เดี๋ยวตัวนี้ก็จะกระพริบตาม โอเคแสดงว่าตัวนี้ มันเข้าฟังก์ชันการอัปเกรดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพอมันอัปเกรดเสร็จนะครับ ไฟกระพริบตัวนี้มันจะกระพริบค้าง2หลอดนะครับ2หลอดตัวเนี้ย 2หลอดค้างไว้สักประมาณสัก 4-5 วินะครับพอมัน นี่เสร็จปุ๊บมันก็จะ ดับทั้งคู่พอมันดับทั้งคู่เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาขึ้นไฟขึ้นมาใหม่แล้วก็มันจะกระพริบแบบ เมื่อตอน เครื่องพร้อมเมื่อกี้ครับมันก็ตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ มันจะกระพริบช้าๆแบบเมื่อกี้ต่อก็คือเราสามารถถอดได้เลยถ้าสมมุติว่าถ้าเรา ลืมนะครับถ้าเราลืมเสร็จปุ๊บ เลย7นาทีไปแล้วแล้วมันกระพริบแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับพริบทีๆนี่อีกรอบอย่าเพิ่งถอดนะครับเพราะว่าถ้าถอดเนี่ยเครื่องมัน จะพังได้นะครับถ้าเครื่องพังก็ใช้ไม่ได้นะครับก็ ปล่อยให้มันถ้ามันกระพริบทีๆอยู่งี้ก็ปล่อยให้มันกระพริบไปเรื่อยๆจนกว่ามัน จังหวะที่ว่ามันกระพริบคู่เสร็จปุ๊บแล้วก็ ดับแล้วก็มากระพริบช้าๆอีกทีหนึ่งตัวนี้คือใช้ได้เราก็ถอดกล่องออกแล้วก็ไปเสียบที่รถก็ใช้ได้เลยครับ นะผมตัวนี้เดี๋ยวจะรีวิวประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารอมันจะนานครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวงั้นผมรีวิวต่อเลยนะครับก็คือตัวนี้มันอัปเกรดใกล้เสร็จแล้วนะครับเห็นไหม99เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัวที่เราชาร์จกับ มือถือก็ เสร็จแล้วเหมือนกัน โอเคเนี่ยครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับมันจะดับ พอดับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้น กระพริบปกตินะครับแต่เราสังเกตกับไอ้สองอันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นเหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้นค้าง แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะกระพริบ โอเคดับนะครับเห็นไหม นี้มันก็กระพริบปกติละพอกระพริบปกติ เอาออกเลยครับ SD card เอาออกเลยไม่งั้นมันจะรีบูตอีกรอบนึง โอเคนี่เอาออกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสองอันนี้นะครับมาลุ้นกัน นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ จะช้าหน่อยแล้วกันครับรีวิวนี้จะได้ดูให้ชัดๆเดี๋ยวทำผิดกัน เครื่องมันจะพังไปเลย ถ้า ขี้เกียจดูก็ลองกอไปก็ได้ครับ อีกตัวนี้ เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอ ดับคู่นะครับ ปึ๊บ นะครับ ฝั่งนี้ก็ใกล้เสร็จละ ติดสองคู่ดับฝั่งนู้นดับ อันนี้รอ ฝั่งนู้นก็รอนะครับลองดู นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ดับปึ๊บกระพริบกระพริบนี้ถอดออกครับ ถอดออก ฝั่งนี้กระพริบแล้ว โอเค ถอดออก อันนี้คือเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นการอัปเกรดนะครับ โอเค อันนี้ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็